วันนี้วันที่ 19 ของการเดินทางนะครับ เราเดินทางกลับบ้านกันจากบริสเบนนี้เพิ่งออกมาจากในเมืองฮะ ใช้เวลาเกือบชั่วโมง ก็คือเย่ดีใจแล้วได้กลับบ้านครับโอ้โหแต่ว่าปัญหาคือ 2,000 กิโลครับกลับบ้าน
แค่คิดจะกลับ
2,000 กิโลฮะ โอ้โห ขอสัก 2-3 วันแล้วกัน
นี่ตั้งใจกลับบ้านอย่างเดียวแล้วนะ ไม่เที่ยวไหนแล้วนะ
อ่าฮะ
ตังค์หมด
ตังค์หมดเมื่อวานนะ เอาไป วันนี้พี่วุฒิเติมน้ำมันมั่ง นั่งอย่างเดียว
เติมครึ่งถังยังโอเคอยู่ นี่ฮะเรา ตอนนี้ออกจากเมืองบริสเบนนะครับ นี่ ต้องข้ามเขาลูกนี้ เพื่อที่จะไป ทะเลทรายเหมือนเดิม ย่า
โอ้ยเสียว
โอ้ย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 ทางอยู่ไหน
ทางอยู่ไหน
โอ้ย โอ้ย
เออพี่จอยเข้าป่าอีกแล้ว นึกว่าจะปลอดเมืองแล้วซะอีก
เอาตอนกลางวันยิ่งกระดีกระดาอยู่
อืมเข้าป่าอีกแล้วอ่ะ
ระวังจักรยานบนหัว เฮ้ย จะไปขี้ไปเยี่ยวบอกกันดีๆนะเว้ย แบงยาแบงตัวหัวเลย
ไม่อยากไปแล้วเนี่ยอยากกลับรถทำไงเนี่ย
โอ้ย ตายตายตาย
ใช่อยากกลับรถ
ยิ่งเข้ายิ่งลึก โอ้ ตายตายคืนวันที่เท่าไหร่พี่บาสยังไม่มีที่นอนเหมือนเดิม โอ้ย
19
โอ้ยทำไมมันเละอย่างนี้ อันนี้ไงนอนนี่ป่ะ โอ้โอ้โอ้
โอเคอยู่ มันเป็นพื้นดิน
นี่ ทุ่มหนึ่งครับ ทุ่มหนึ่งควีนสแลนด์
กล้านอนไหมตรงนั้นกูไม่กล้านะ
เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้น้ำป่า เอาตรงนี้ก็ได้นี่ใกล้ๆนี่ ก็โอแหละขวางทางเขา
มันมีถนนขับตรงนี้สักนิด
ได้ที่นอนแล้ว ติดแม่น้ำครับ แต่แม่น้ำนี่น้ำป่าเพิ่งมากัน 4-5 วันที่แล้ว
เอาพี่วุฒิหาฟืน พอไหมนี่คืนนี้ฟืนกองนี้
มึงจะเอา กี่ศตวรรษ
<laughs> นี่ฮะ ไม้จากฟลัดตอนน้ำท่วมมากองกันอยู่นี่หมด ฟืนเราเพียบคืนนี้ เผาป่ากันเลย เร็ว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  นี่แคมป์เราครับวันนี้ วันที่19พี่จอยกินก่อนเลย
โหตั้งแต่เช้านะเนี่ย
แก้มยุ้ยเชย
กินทั้งวัน
กินทั้งวันยังบ่นหิวอีก กินเยอะกว่าเพื่อนอันนี้พี่วุฒิ มาสับอะไรอยู่พื้นเนี่ย
โอ้โหลาบหมูป่าครับ
วันนี้พี่วุฒิทำงานช้า
หมูป่า
หมู
หมูตลาด
เอาที่ หมูตลาดแต่มาสับที่ป่าเขาเลยเรียกลาบหมูป่า เก็ตไหม
<laughs>
ฟังนี่กลางป่านี่โอ้โห มีความสุขมากเลย <laughs> โอ้ยพี่บาสยังไม่อิ่มเลยเนี่ย
เอากิน
กินหลายรอบจัง
หลายรอบนี่ไม่ได้กินข้าวทั้งวัน
นะ พี่วุฒินี่แม่งกินเป็นงูเหลือมแล้ว คานละเริ่มคานรอบเต็นท์ละ <laughs> พี่จอยก็จะเป็นงูเหลือมตัวที่สองแล้ว นะเป็นไงบ้าง
อืม ขี้เกียจอาบน้ำอ่ะ
กินเบียร์สักป๋องนะไวน์สักแก้วก็ได้แล้วก็ ซักในเลย
ไหน
<laughs> ซักแห้งซักแห้ง
สักไหนเสื้อผ้า
เออ เช้าวันที่20ใช่ไหมพี่วัดน่าจะ20นะ โอ้โห ตื่นเช้าขึ้นมาวันนี้วัวมาปลุกวัวป่ามาปลุก มาขวางทางมันไปกินน้ำ <laughs> พี่จอยตื่นขึ้นมาด้วยความหิวโซ
ตุนพลังกัน
ไม่ต้องอธิบายเลยนะกินทั้งหม้อ
เดี๋ยวเราจะทดสอบความฉลาดของ iPhone กันนะฮะ ขณะนี้ เวลานาฬิกาของพี่จอยนะฮะ9:11 น.
ฮะ
ตอนเช้านะฮะ สะพานข้างหน้าเป็นสะพานแบ่งแยก รัฐระหว่างควีนสแลนด์กับนิวเซาท์เวลส์นะฮะ นิวเซาท์เวลส์เนี่ยเวลาจะเร็วกว่าควีนสแลนด์1ชั่วโมง
เวลาเดียวกันกับเมลเบิร์น
ก็คือ เวลาเดียวกัน คือถ้าเราข้ามสะพานจะเป็น 10 โมง
ตอนนี้ของพี่จอยนี่9 โมงแต่ของพี่วุฒินะครับ ตอนนี้เป็น10 โมงแล้ว
อย่าไปดูไอ้นั่นกระจอก เขาเลิกใช้กันแล้วฮะ <laughs> มาดูว่ามันจะเก่งขนาดไหน ตอนนี้9 โมงใช่ไหม โอเค ข้ามสะพานกันเลย
มาเดี๋ยวถือให้ไปพร้อมๆกันเลย นี่นะฮะ9 โมง
ข้ามแม่น้ำแม่น้ำนี้เป็นเส้นแบ่งแดนอ่ะ ชมวิวหน่อย ชมวิวหน่อยโอ้โห
ชมวิวนะครับนี่เรามาถึงรัฐนิวเซาท์เวลส์แล้ว
Welcome New South Wales ป้ายมีแต่หญ้าครับ
เจไหมคะ
<laughs> เปลี่ยนยังเปลี่ยนยัง
ยังไม่อัปเดต เอ๊ะ ไม่ฉลาดจริงแล้วมั้ง ยัง9 โมง ต้องปิดแล้วเปิดใหม่วะ ปิดแป๊บเปิด
ยัง
ยัง โอ้ยอะ โอ้เปลี่ยน
เปลี่ยนยัง
ปิดแป๊บ
อ่า
10 โมงเลย
บ้าสเป็นไร
ขนลุก
โอ้ยมันจะกลัวอะไรบาสแม่งทะเลทรายกูยังขี้มาเลยต้นไม้เยอะแยะ
อันนี้งูเขียว
ไม่เอา
<laughs> งูเขียวกัด
หญ้าเยอะขี้เกียจขุด
ขนลุกเลย
ต้องอย่านะจอยอย่า
อ้าวมึงโดนแย่งห้องน้ำแล้ว
มีสองห้องมีสองห้อง
อ้าวจอยแย่งไอ้บาสซวยแล้วมึง
เอาจอย
ขนลุกขนลุก
เป็นอะไร ต้องมีอะไรในห้องนั้นแน่เลย น้ำหนักลดไป2 โล
โอ้ยยิ้มเลยนะ ตอนขับรถเมื่อกี้แม่งโคตรเครียด
ส้วมโคตรน่ากลัวเลยส้วมหลุมเปิดออกมาไม่รู้ตัวอะไรจะเอามาฉกตูดด้วย
ขี้อยู่ป่าสบายกว่านี้เยอะเลยเนาะ
เข้าป่าดีกว่ารอบหน้า
มาจะได้คันนี้ โอ้ยอยากได้
วันสุดท้ายครับวันสุดท้ายกลับบ้านแล้ว ไกลจังเนี่ยขับรถกลับบ้าน3 วันเมื่อไหร่จะถึง <laughs> พี่จอยสวยใหญ่เลยนะ
วันนี้จะเข้าเมือง
จะกลับบ้านแล้วฮะ
เข้าไปจะไปตั้งแต่ที่ไหนอีก <laughs> เข้าไปก็สลบเหมือนแล้ว
อีก650 กิโลครับถึงบ้านวันนี้วันสุดท้ายแล้วเดินทางเรา
ครับไม่มีอะไรตื่นเต้นแล้วครับตอนนี้จะกลับบ้านอย่างเดียวโอ้ยรถติดโอ้ยรถติดครับรถติดรถติ
เนี่ยออสเตรเลีย
ด รถติดแล้ว
ถนนของวัว
นี่เด้อนี่เด้อ
ว้าวว้าว
นี่เด้อ อ่ะจอดจอดก่อนโอ้ยเขาเจ้าที่แล้วเนี่ยเฮ้ยหลบดิเฮ้ย
<laughs> มองหน้าเฉยนะอย่ามายุ่ง
บาส
ฮะ
มันหน้าเหมือนมึงเลยไอตัวด่างเนี่ย
ไม่เห็นเป็นไรโง่เหมือนมึงเหมือนกันหน้าตาบื้อ
มึงอะโง่เหมือนวัวกูโง่เหมือนควาย เอาหลบหลบหลบพี่จะไปแล้ว เร็
นั่นไงเจ้าของเขาขี่
ว
ATV มาแล้วเท่อีกแล้ว โอ้ขี่ ATV ไล่วัว
นี่เนี่ยเขาเรียกคาวบอยของแท้เนี่ยนะ
นี่ไงโอ้โหอย่างเท่โอ้โห
ยังรอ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 
ลุงเท่
ขับมาดีๆน้ำมันหมดเนาะ <laughs> ขับเพลินไปหน่อย
เติมแต่น้ำมันเบื่อเติมน้ำมัน
<laughs> เติมน้ำมันน้ำมันหมดแล้วไม่พอนะครับตอนนี้เราอยู่รัฐ นิวเซาท์เวลส์เรากำลังจะข้ามไปวิกตอเรียเป็นเขตการเกษตรกรรมที่เข้มข้นที่สุด มีด่านตรวจอีก17กิโลครับ <laughs> เพราะฉะนั้นจอดเติมน้ำมันแล้วก็ทำกับข้าวกินแล้วที่เหลือผักทิ้งให้หมดเพราะเดี๋ยวแม่งก็ยึดอีก โคตรเซ็ง นี่ครับ เราประชดเลยข้างหน้าจะเจอด่านใช่ไหมจะยึดของใช่ไหม กูทำกินเลย
กินก่อนโดนยึด
<laughs> กินก่อนโดนยึด <laughs> จะมายึดอะไรมายึดมะละกอหรอ ไม่ยอม โอ้ยขนผักข้ามรัฐยังกับขนยาบ้า
เก็บของ
<laughs> เก็บตรวจได้ตรวจไปคราวนี้ นี่ ดูสิจะค้นตัวกูไหม มะละกอมะนาวกูอยู่นี่โอ้โอ้ โอ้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 ดูสิ นี่ใส่กระเป๋าไว้เลย จะค้นไหม <laughs>
พี่วูด ครับผม stop สุดท้ายฮะก่อนกลับบ้าน
หมดแรง
stop สุดท้ายอยู่ที่เมอร์เล่ริเวอร์นะฮะ อยู่ระหว่างวิกตอเรีย กับเมลเบิร์นเฮ้ย กับนิวเซาท์เวลส์สิ แม่น้ำนี้แบ่งแยกรัฐนะครับ พี่จอยอยู่นู่นบิกินี่ลงน้ำก่อนเพื่อนเลย ครับผมสำหรับทริปของเรานะฮะก็จบลงแล้วครับกับ21วันใช่ไหม
สายร้อนครับ
ที่เหนื่อยมาก เดินทางมาถึงเดี๋ยวก็กลับบ้านแล้วฮะเล่นน้ำกันก่อนอยู่ที่เมอร์เล่ริเวอร์
ก็ใครที่ดูเผลอมาดูตอนนี้นะครับไปดูตอนแรกกันโคตรสนุกกันนี่ออกพี่จอย
เย้
ว่ายังไง
เอาไม่ดูแล้วเล่นน้ำแล้ว
ไปแล้วไม่รอแล้ว
สวยให้พี่จอยอยากสวยใช่ไหมสายร้อนๆ
<laughs> เอาอีกแล้วของฝากกับเมเวิร์นพี่บาส
ไปยัง
แม่งเฮียประจำ
ชิมไหม
อ๋อ
<laughs> อะไรเอาแอปเปิ้ล
แอปเปิล
โอ้ย นี่ฮะแอปเปิ้ลพี่บาสขโมยมา
กลับไปดูลูกเหลืองๆคืออะไรเมื่อกี้
อ๋อยังไม่จบยังไม่จบ
มีลูกเหลืองๆ
อ๋อ โอ้ยลูกแพร โอ้ยลูกแพรเหลือเก็บ
เขาเก็บไปแล้ว
ตรงนี้ตรงนี้ นี่
นี่เพียบเลยเดี๋ยวมันไม่มีที่จอดรถมาเลย
อ๋อโอเคโอเค ยังครับพี่บาสยังไม่จบครับ ข้างล่างข้างล่างบาสข้างล่างอ่ะ